ใครสายเกาหลีมาทางนี้ DOOKKI TOPOKKI BUFFET เราอยู่สาขายูเนี่ยนมอลล์นะทุกคน ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตทุกคนไม่มีบวกเพิ่ม เริ่มเลย เข้ามาก็ตักของทอดก่อนทุกคน เยอะมาก เข้ามาพี่พนักงานเขาก็จะเตรียมน้ำซุปไว้ที่โต๊ะเราแล้วนะ ไปตักของกันเลยทุกคนเริ่มจากหมูสามชั้นเลย
คน
เรามันสายสามชั้น lover อยู่แล้ว และก็ต้องไม่พลาดกับสันคอหมู หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ ปลาหมึก ปลาแผ่น แล้วก็มีพวกไส้กรอกต่างๆ มีพวกเส้นด้วยนะทุกคน แล้วส่วนผักก็มีหลายอย่างเลย เลือกตามใจชอบได้เลย ส่วนตัวนะทุกคน เราจะเลือกหอมใหญ่ เพราะไปใส่น้ำซุปจะทำให้น้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมนะทุกคน แล้วก็มาถึงตัวพระเอกของเราคือต๊อกบ็อกกี้นั่นเอง มีให้เลือกหลายแบบเลย เราเลือกเป็นต๊อกชีสนะทุกคน อร่อยมาก เวลากินร้อนๆยืดมาก ส่วนตัวซอสที่จะไปใส่ในน้ำซุปมีหลายซอสเลยทุกคน เขามีสูตรบอกเลย เราก็เลือกตักตามที่สูตรบอกเลย ส่วนตัวเราเลือกซอสโรเซ่นะทุกคน มันจะมีความหอมหวานละมุน แล้วก็เผ็ดนิดๆ ไม่เผ็ดมาก แล้วก็ไม่เลี่ยนจนเกินไป เครื่องเคียงก็มีด้วย เราเลือกสาหร่าย กิมจิ แล้วที่สำคัญหัวไชเท้าดองดื่มก็มีหลายอย่างให้เลือกเลยนะเวลาลงมือกับหม้อเราแล้ว
ส่วนเครื่องดื่ม ถึง
เราก็เทซอสโรเซ่ที่เราเลือกมาเลย แล้วก็ใส่วัตถุดิบลงไป แล้วก็รอน้ำเดือด แล้วก็รอทุกอย่างสุก คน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 เข้าไป ลืมบอกที่ร้านมีโถสแตนเลสไว้ที่โต๊ะให้เราไปเลือกตักของสดได้ตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่ไปตักต้องเอาโถนี้ไปด้วยนะทุกคน ถึงเวลาชิมของทอด อร่อยทุกอย่างจริงๆทุกคน ไก่กรอบมาก ยิ่งไก่ซอสเกาหลีนะ อร่อยสุดๆ มันเหมือนมีกลิ่นผงกะหรี่หน่อยๆด้วยนะทุกคน ไม่เหมือนไก่ทอดที่อื่นเลย พอลองกินของทอดเสร็จก็มาคนๆๆต่อกัน แล้วก็ในที่สุดก็สุก ลองกินเลย หมูสามชั้นดีมาก ฉ่ำมาก จุยซี่สุดๆ ยิ่งตัวเนื้อกับน้ำซอสโรเซ่ที่เราเลือกมาก
มา
หอมหวานเผ็ดนิดๆนะทุกคน
พระเอกต๊อกชีสของเรานะ ยืดสะใจมากทุกคน อร่อยแป้งหนึบ แล้วก็กินกับเครื่องเคียงนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้าดอง สาหร่าย แล้วก็กิมจิ แล้วก็มีน้ำมันงาใส่เข้าไปนะ อร่อยมาก ส่วนตัวไก่กรอบนี่ก็กรอบจริงๆ
ลองเอาหมูสามชั้นมากินคู่กับกิมจินะทุกคน โอ้โห ฟินสุด คำว่าหมูสามชั้นอะทุกคน เข้าใจปะ สุดยอด แล้วก็มาหัวไชเท้าดองช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วย โห มันจะมีความเปรี้ยวหวานลงตัว อร่อยแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน กินแล้วไหม ง่ำเลย ที่สำคัญมีหลายสาขามากทุกคน เป็นยังไงลองมาคอมเมนต์กันนะทุกคน